รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันนำคุณผู้ชมมาพบบรรยากาศที่สดใสสดใสค่ะ บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือประตูสู่กาญจนบุรีค่ะ เขาเรียกว่า เนวี่มาร์เก็ตท่าเรือ at กาญจนบุรี ซึ่งจะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยว เมื่อก้าวแรกเข้าสู่กาญจนบุรีนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ในเขตของเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีเรียกว่าครบรสชาติเลยทีเดียวก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางต่อไปยังอีก 13 อำเภอของกาญจนบุรีนั้น ที่นี่มีอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ว่าศักดิ์สมบุญโตจะนำเรานะคะไปพบกับเรื่องราวดีๆ ที่เขาเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวณจุดนี้กัน และที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่ค่ะ เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่นของกาญจนบุรีมารวมกันไว้ที่นี่ ไม่เพียงเท่านั้นสถานที่แห่งนี้นะคะ สวยๆแห่งนี้ค่ะ อีกหน่อยนะคะก็จะกลายเป็นแหล่งนัดพบแล้วก็เป็น ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว ใครไปใครมารู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็แวะพักผ่อนด้านใน ก็เรียกว่าสบายใจกลับไปเลยทีเดียวค่ะค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ดิฉันว่านะคะ ด้านหน้าท่านผู้ว่าราชการรู้สึกว่าจะมาถึงแล้ว ไปพบกับท่านเลยดีกว่าค่ะ หอมเชียวค่ะ นี่เป็ดย่างเกลือของเมืองกาญเหรอคะ ท่านผู้ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้มีโอกาสดีมากๆเลยพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านผู้ว่าศักดิ์สมบุญโตนั่นเองค่ะ
ครับ
แหมมาตลาดเนวี่มาร์เก็ตทั้งทีนะคะเจอท่านผู้ว่านี่นะว่าเป็นโอกาสดีจริง
ครับ วันนี้ของเยอะคนเยอะ
ๆของเยอะเลยนะคะ
<laughs> ของก็เยอะคนก็เยอะฮะครับ
ค่ะจริงๆเขาบอกว่ามาที่ตลาดท่าเรือเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ตลาดเนวี่มาร์เก็ตท่าเรือแห่งนี้
ครับ ครับ
คุ้มมากๆ เพราะอะไรคะ
เนวี่นี่เรือนะ
เนวี่เรือ
เนวี่เรือแล้วตลาดท่าเรือที่นี่เป็นท่าเรือพระแท่น
ค่ะ
เทศบาลท่าเรือพระแท่นอยู่ในเขตอำเภอ
อำเภอท่ามะกา
ท่ามะกาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เป็นสถานที่ที่ เวลาคนเข้ามาจากกรุงเทพเนี่ยมาจากนครปฐมราชบุรีบ้านโป่งอ่ะจะเจอที่นี่เป็นจุดแรกนะ
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมที่นี่เป็นประตูสู่เมืองกาญจริงๆเลยนะคะเป็นประตูสู่เมืองกาญจนบุรีไม่พอนะคะท่านผู้ว่าเห็นว่าเป็นดำริของท่านผู้ว่าเองว่าที่นี่จะเป็นแหล่งรวมผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่ออาหารเครื่องดื่มของที่ระลึกของฝากแล้วที่นี่ก็จะเป็นแหล่งที่จัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีด้วย
ครับ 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 คือมันเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะ
อ๋อค่ะ
รัฐบาลท่านนายกเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อยากให้ทุกจังหวัดเนี่ย มีที่ขายของ
อืม
มีที่ขายของ
ค่ะ
นี่ขายของคือว่าให้พี่น้องของจังหวัดนั้นๆน่ะ
ค่ะ
มีอะไรมีของดีๆก็เอามาขายกัน
ค่ะ
นะเอามาดีมาขายแต่นี้เขาพยายามเลือกหาจุ
ค่ะ
ดที่ว่าตรงไหนจุดที่เขาจะเข้ามาแล้วเจอเป็นครั้งแรกจุดที่สะดวกนะก็เพลินจุดนี้ทางเทศบาลท่าเรือพระแท่นเนี่ยท่านนายกเป็นผู้หญิงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จัดที่จัดทางไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องท่าห้องสุขาเนี่ย ท้าได้เลยว่าตั้งแต่ถนนบรมราชชนนีเนี่ย ลงลอยฟ้ามันเนี่ยพอลงมาเนี่ยห้องสุขาถือว่า สะอาดสะอ้านมากที่สุด
อันไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำนะ
อันนี้นะ จุดนี้ท่านนายกเนี่ยเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว
มาเข้าตรงนี้ ค่ะ
รวมทั้งจุดนี้มีห้องสุขาดีแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกก็มี
ค่ะ
ศูนย์ข้อมูล
อ๋อ
เนี่ยว่าสมมติจะมาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
อืม
ไปไหนไม่ถูกในแวะที่นี่
ค่ะ
แวะที่นี่เนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีมี13อำเภอ มีพื้นที่12 ล้านไร่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีท่องเที่ยวธรรมชาติมีน้ำตกมีเขื่อนมีวัดวาอารามมีประวัติศาสตร์สงครามโลกต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เอาหาข้อมูลที่นี่ถ้าไปไม่ถูกตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาทำอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ที่ทำอยู่แล้วรวมทั้งร้านเล็กๆน้อยๆร้านกาแฟร้านของฝากนี่ก็พอมีอยู่แล้ว
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งนายกเทศมนตรีที่นี่เขาทำมาอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้เพิ่นท่านรัฐบาลมีนโยบายว่า ให้หาจุดก็เลยจุดตรงนี้จุดเป็นจุดที่น่าจะ สามารถใช้เป็นจุดที่แวะพักแล้วก็เอาของของพี่น้องประชาชนเนี่ยมานำเสนอได้ครับ
อืม โอ้โฮเห็นไหมคะท่านผู้ว่าการันตีแล้วและอย่างเช่นตัวอย่างค่ะท่านผู้ว่า
ครับ อันนี้ก็เนี่ยเข้ามาท่านถ้าท่านร้อน
ค่ะ
ร้อนก็นี่เลยน้ำลำไยน้ำมะตูมนะครับน้ำสมุนไพรต่างๆเนี่ยที่นี่เขามีพร้อมกับภาชนะนี่ก็เอากระบอกไม้ไผ่นะกระบอกไม้ไผ่เนี่ย
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีถือว่าเป็นจังหวัดที่มีไม้ไผ่มากนะ
โอ้โฮนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
เนี่ยเป็นป่าไผ่เป็นป่าจังหวัดกาญเนี่ยถือว่า เป็นเมืองทำกระดาษจากเยื่อไม้ไผ่
ค่ะ
จำไผ่โรงงานกระดาษของจังหวัดกาญเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
อืม
ก็ใช้ไม้ไผ่นี่แหละเพราะนั้นวัตถุดิบเราเยอะก็เลยเขาก็เลยเอามา
ค่ะ
ทำเป็นภาชนะ
อ๋อ ค่ะ
ใส่น้ำสมุนไพร
ดูท่าทางจะเย็นสดชื่นนะคะ
เนี่ยสมุนไพรนะครับครับ
โอ
เอาจะ
้
<laughs> ครับ
<laughs>
อันนี้ก็น้ำมะตูมเนี่ยน้ำมะตูมนะ
น้ำสมุนไพร อ๋อเป็นบอกว่าเขาบอกว่าอร่อยดีมีประโยชน์แล้วก็ไม่ผสมสารกันบูดด้วย
อันนี้ลดความดัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านโอ้วันนี้เจอท่านนายกด้วยนะคะท่านนายกปุญญวีโพธิพิพิธนะคะนายกเทศบาลเมือง
สวัสดีครับสวัสดีนายกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับ ครับ
เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น
ท่าเรือ ค่ะวันนี้มาดูแลร้านค้า
ครับ
ค่ะมาดูสถานที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ต่างๆเลยรู้สึกว่าท่านผู้ว่าคะเราเข้ามาที่เราร่มรื่นมากๆเลย
คือเมื่อกี้อย่างที่ต้นรายการบอกว่าท่านที่เนี่ยท่านนายกท่านเตรียมที่ไว้แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องส้วมห้องสุขาที่ ให้จากถนนบรมราชชนนีมาที่เนี่ย
ค่ะ
สะอาดที่สุดติดแอร์ด้วย
ท่านผู้ว่าบอกว่าใครที่ปวดห้องน้ำเนี่ยให้อั้นไว้ก่อน
อ่านไว้ก่อนเลยอ่านไว้ก่อนอ่านไว้ก่อนเลยแล้วก็มานี่เลยนะครับ
ให้ มาใช้บริการที่นี่
มานี่แล้วมาฟรี ฟรีเสร็จแล้วก็มีของทาน
ค่ะ
มาเช้ากินโจ๊กมากลางวันกินก๋วยเตี๋ยวมาเย็นกินข้าวต้ม แล้วก็มีของฝากตลอดทางใช่ไหม
จนถึงกี่โมงคะท่านนายกที่นี่
ตรงนี้จะเปิดอยู่ถึงประมาณ5 โมงค่ะ
5 โมงเย็นนะ
นี่ 5
5 โมง
คะ
โมงเย็นครับ
เย็นค่ะ
ทุกวันหรือว่าวัน
ทุกวันค่ะ
อ๋อทุกวันเลยเหรอคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ต่อไปนี้เราจะเปิดที่เป็นที่มากที่จะเน้นมากๆทั้งจังหวัดจะเปิดวันศุกร์กับวันเสาร์
อื
อันนี้เปิดประจำวันอยู่แล้วทุกวัน
ม อ๋อค่ะ
แต่ว่าต่อไปนี้หลังจากเดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ย เราจะเน้นเพิ่มเติมวันศุกร์กับวันเสาร์
อืม
อันนี้จะมีร้านมาทั้งเรียกว่าพันหมู่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
คนมีน้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีมีคนประมาณเกือบล้านคนนะ
อืม
ล้านคนเขาก็มีทำนู่นทำนี่ เกษตรกรก็ปลูกของ มะม่วงลูกใหญ่ๆนะครับ
อืม
มี มะม่วงมีลำไยมีทุเรียนมีอะไรที่มีผลิตภัณฑ์เอามาข้าวโพดหวานเนี่ยเอามา
ค่ะ
แล้วก็ แปรรูปอาหารการกิน
อืม ค่ะ
พวกนี้จะเอามาขนมทองโยะจาก ไกลสุดทองผา สังขบุรีก็จะมา
นี่ที่เราเห็นเนี่ยยังไม่หมดนะคะยังมีอีกนี่เรามาวันธรรมดานะ
ยังไม่ครบค่ะ
วันนี้ดูเฉพาะของที่ของท่านนายก
คุณผู้ชม ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของอาหารอร่อยท่าเรือค่ะ
อันนี้มีอยู่มีนะของท่าเรือ
อ๋อ
แต่หลังจากเดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยจะมีของทั้งจังหวัด
ค่ะอันนี้เป็นอาหารอร่อยท่าเรือ
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะมาหือมามหาศาล
โอ้โห
ทั้งจำนวนของผลิตภัณฑ์พื้นฐานของแปรรูปอาหารการกิน
ค่ะ
นะอาหารการกินก็ทั้งที่อำเภอ ของตำบลท่าเรือพระแท่นเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วมากันหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งทุกอำเภอ13อำเภอเนี่ยก็จะมา
อืมค่ะนี่เราเดินกันมาพักใหญ่ๆยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านนายกตรงนี้กันต่อแต่ตอนนี้ท่านผู้ว่าคะเราไปดูด้านหน้าอีกหน่อยหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้มีไฮไลท์ของท่าเรือด้วยเ
หมด ครับ ครับครับ ครับครับครับ
ใช่ค่ะ
ดี๋ยวท่านผู้ว่าจะพาคุณผู้ชมไปชมไฮไลท์ของที่นี่กันว่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเจอกันนะคะท่านนายก
ครับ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 
ค่ะ
ครับครับครับ
ท่านผู้ว่าทำอะไรคะ ท่านผู้ว่าจะทำเองเลยใช่ไหมคะอร่อยมาก
เดี๋ยว ก็มี ยังไม่ได้ที่มั้ง ใช่ไหม ไม่ได้ที่ไหม
บุ๋มได้ที่ยัง
อร่อยอร่อย
นี่ไหม
น้ำพริกเผาเห็ดหอม
กระทะนี่แพงหน่อยนะเพราะผู้ว่าผัดเอง
โหธนทแมงจริงเลยค่ะท่าน
อ๋อก็ทำกับข้าวทุกวัน
สงสัยแม่ค้าจะต้อง
อันนี้เขาชื่อเจมส์ แล้วก็แฟนก็ชื่อเสริม โอ้โห
ท่านผู้ว่าคะเดี๋ยวนะคะ
นี่พอแล้วมั้งอิ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะสำหรับ10ท่านแรกนะคะวันนี้ ที่ชมรายการของเราโทรศัพท์กันเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องตอบคำถามนะคะรับไปเลยค่ะเขาเรียกว่าม็อบปัดฝุ่นนะคะทำความสะอาดโดยฝีมือคนกาญจนบุรีใช่ไหมคะท่านผู้ว่าบอกว่าทางด้านของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีแจกไปเลย10ท่านเท่านั้นนะคะโทรศัพท์กันเข้ามากับหมายเลขที่ปรากฏหน้าจอของคุณค่ะไปกันต่ออีกนิดนึงค่ะท่านผู้ว่า
ยังเผ็ดน้ำพริกอยู่เลย นี่เขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อ
ท่านนายกคะไฮไลท์ยังไง
ท่านเนี่ย
ที่บอกว่าให้เป็นไฮไลท์เพราะแตกต่างจากที่อื่นของเราท่าเรือจะมีหลากไส้
อืม อืม
นะคะ สามารถเป็นอาหารมังสวิรัติได้ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าข้าวเกรียบปากหม้อจากที่อื่นเนี่ยก็จะมีเฉพาะไส้หวานแล้วก็ใส่ถั่วใช่ไหมคะแล้วก็แคะใส่กล่องเอาไว้นะคะแต่ของที่นี่สามารถนั่งทานสดๆร้อนๆ
อืม อืม
ว้าว
ได้เลยนะคะไม่เชื่อลองชิมอร่อยอร่อยมากแล้วก็ไม่มีที่ไหนมีเหมือนท่าเรือ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
โอ้โหเรียกว่านี่ขนาดย่อมๆนะ ขนาดเฉพาะของเทศบาลท่าเรือพระแท่นที่มานายกเนี่ย
ค่ะ
ของ
อุ้ยเป็ด
นี่เอาเป็ดไปนะเนี่ย
มาด้วย
นี่มีเป็ดย่างเกลือ
อันนี้เป็ดเนี่ย เป็ดย่างเกลือนะครับเนี่ยเป็ดเป็นตัวเลยนะแล้วเป็ดขนาดย่อมๆเป็ดขนาด
ไปออกรายการคุณเอ๋มาแล้วค่ะ
โอ
ย่อมๆเนี่ย
้
เป็นเป็ดกำลังทาน เรียกว่าขนาดนี้วันขนาดย่อมๆนะเดี๋ยวถ้าวันศุกร์วันเสาร์
ปลอดภัย
ประมาณเดือนพฤษภา
ค่ะ
เราก็จะมีที่ตลาดแห่งนี้จะเป็นที่รวบรวม ของคนทั้งพันหมู่บ้าน
อืม
ทั้ง 13 อำเภอ
ค่ะ
ทั้งพี่น้องที่ช่วยกันทำช่วยกันผลิตช่วยกันปลูกช่วยกันแปรรูปประมาณเกือบล้านคนเนี่ยจะ มานำเสนอที่นี่วันศุกร์วันเสาร์นะครับ
อย่าลืมนะคะ
ครับ
ทุกๆวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันธรรมดาก็มีเหมือนกันแต่ถ้าจะให้เยอะ
ธรรมดาก็มี
วันธรรมดาก็มีค่ะ 5 โมงเย็น
คือวันศุกร์วันเสาร์
วันศุกร์วันเสาร์เพราะพี่น้องจะมาเที่ยวจากกาญจนบุรีกันวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ตามวันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมแวะนะคะ ตลาดเนวี่มาร์เก็ต at ท่าเรือแห่งนี้นะคะ ประตูสู่กาญจนบุรีค่ะ เรียกว่าที่นี่ครบครันจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผู้ว่านี่ผู้ว่าแล้วก็ท่านนายกการันตีแล้วนะคะ แล้วก็ราคาเป็นกันเองมากๆเลยท้ายที่สุดท่านผู้ว่ามีอะไรจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ครับ ก็เราจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เตรียมตัวรับเป็นเจ้าภาพที่ดียินดีต้อนรับท่านพี่น้องทั่วทั้งประเทศมาเที่ยวมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยความยินดีและต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกมากนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ เราไปคุยกับท่านนายกกันต่อเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้กันค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราไปชมตลาดเนวี่มาร์เก็ตด้านหน้านะคะ แล้วก็เรียกว่าชิมกันอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ดิฉันนะคะ ได้แอบเชิญท่านพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านชยาขำสะอาดค่ะแล้วก็ท่านปุญญวีโพธิพิพิธนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นนะคะแล้วก็ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีคุณอรุณีกาญจนสาลักษณ์วันนี้เรานะคะมาแอบหลบมุมอยู่ด้านในสวน
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าในสวนเฉลิมพระเกียรติร9แห่งนี้นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็กิจกรรมด้านหลังเห็นไหมคะ ที่นี่มีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวใช่ไหมคะท่านนายก
ใช่ค่ะ
เรียกว่าไม่ได้มีแต่แค่ตลาดเท่านั้น
ไม่มีแค่ตลาดค่ะส่วนของเรากว้างอยู่ประมาณ 12 ไร่กว่านะคะก็มีพื้นที่ของสนามฟุตบอลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยรอบของสนามฟุตบอลก็เดินออกกำลังกายได้มีสนามบาสมีสนามฟุตซอลนะคะแล้วก็มีลานสำหรับเครื่องออกกำลังกาย
ค่ะ
นะคะตอนนี้เครื่องเล่นของเด็กๆกำลังจะลงพื้นที่ค่ะ
อ๋อเหรอคะนี่เรียกว่ายังไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ ยังไม่เต็มค่ะ
เขาบอกว่าเครื่องเล่นที่นี่เครื่องออกกำลังกายที่นี่คุณภาพดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราเพิ่งจัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยนะคะก็จะติดตั้งเร็วๆนี้
อืม อืม
คื นของขวัญให้กับเด็กๆเมื่อก่อนเคยมีแล้วก็ชำรุดเสียหายไปนะคะตอนนี้เราก็เอากลับมาคืนให้กับเด็กๆให้เด็กได้มีความสุขไปพร้อมๆกับผู้ใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ ก็เรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวที่นี่นอกจากว่าจะแวะชิมแวะซื้อแวะช็อปกันด้านหน้าที่ตลาดเนวี่แล้วเนี่ยมาพักผ่อนด้านในก็ได้สบายเลย
ได้สบายมากเลยค่ะนะคะเพราะว่ารอบสระของเราสามารถนั่งพักผ่อนได้นะคะมีเรือถีบไว้บริการนะคะไว้พักผ่อนนะคะคลายร้อน
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าวันนี้พิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าทางด้านของพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนั้นนะคะนี่นำมาฝากคุณผู้ชม10ท่านแรกนะคะแปรงดูดฝุ่นจิ๋วค่ะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปจากจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงใช่ไหมคะคุณสมบัติเป็นไงบ้างคะท่าน
ก็ เช็ดได้ทุกที่นะฮะที่มีเฟอร์นิเจอร์ที่หรือแม้แต่ทั้งรถยนต์ก็ได้
โอ้
นะฮะมอเตอร์ไซค์หรือว่า เตียงตู้โต๊ะนะฮะได้หมดเป็นมือถือนะฮะก็สามารถที่จะใช้อเนกประสงค์
โห ค่ะ
ราคาก็ไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพดีด้วย
อืม
ก็เป็นของโอท็อปที่มีชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีของอำเภอท่าม่วงนะครับเป็นแปรงดูดฝุ่นจิ๋วนะครับ ก็วันนี้เราไม่ขายนะฮะ10ท่านแรกโทรมาเรามอบให้ครับเชิญครับ
มอบให้10ท่านแรกนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเดินไปรอบๆเพราะว่ามารู้สึกว่าจะชอบบรรยากาศที่นี่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันค่ะคุณผู้ชม โอ้โหมาถึงตรงนี้งดงามจริงๆค่ะท่านนายกมีความพร้อมทุกๆด้านเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาถึง คิดว่าที่สาเหตุที่เลือก สถานที่ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดทำกิจกรรมของจังหวัดกาญจนบุรีในอนาคตแล้วก็เลือกที่จะเป็นตลาดเนวี่มาร์เก็ต at ท่าเรือใช่ไหมคะ at กาญจนบุรี
แอดท่าเรือแอดกาญจนบุรี
ท่าเรือ at กาญจนบุรีเลือกที่นี่นายกคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
เพราะว่าที่นี่เป็นเหมือนประตูด่านแรกของจังหวัดกาญนะคะ เป็นเหมือนแหล่งพักรถและเรามีสถานที่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งห้องน้ำติดแอร์นะคะที่สะอาด
อืม ค่ะ
แล้วก็บริการฟรี แล้วก็มีในเรื่องของอาหารร้านกาแฟที่ ได้ติดอันดับ 10 ของบรรยากาศนะคะ อันนี้แล้วก็มีอาหารจากหลากหลายของท่าเรือที่อร่อยนะคะ ที่จะให้บริการกับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมที่จะ
อืม
เป็นประตูเปิดของกาญจนบุรีเพื่อแนะนำในเรื่องของอาหารด้วย แล้วก็เป็นจุดพักผ่อนนะคะขับรถมาไม่เมื่อยคลายร้อนนะคะ
ค่ะ อืม
คลายเมื่อยได้สบายมากเลยค่ะ แล้วมาเดินเที่ยวในสวนได้อีก
ก็ พักผ่อนในสวนได้อีกก็เรียกว่านักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพมหานครเนี่ยพอเปิดประตูสู่กาญจนบุรีแล้วโอ้โหพอพักผ่อนตรงจุดนี้เป็นจุดแรกรู้สึกว่าประทับใจแน่ๆเรียกว่าคุณยังสามารถเดินทางต่อไปได้แบบเติมพลังให้ได้เต็มที่ใน 13 อำเภอได้อีก
ได้ ใช่ค่ะร่างกายสดชื่นแน่นอน <laughs>
สดชื่นแน่นอนนะคะทางด้านของพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีบ้างค่ะบทบาทสำคัญมากเลยนะคะสำหรับพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีว่า ในการส่งเสริมแล้วก็ให้การสนับสนุนเรียกว่าเต็มที่เลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ในส่วนนี้เองเนี่ยทางพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็เลย ได้รับมอบหมายนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านศักดิ์สมบุตโตนะครับว่า
ค่ะ
ไปทำดูซิว่าเราจะทำยังไงจะเปิดบ้านจังหวัดกาญเนี่ย ให้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ให้เป็นเรื่องของการที่จะส่งเสริมอาชีพทำมาหากินของชาวบ้านเรื่องของตลาดเรื่องของอะไรเนี่ย ที่มีศักยภาพหรือที่มีต้นทุนอยู่แล้วเดิมเนี่ย ให้สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้กับชาวบ้านหรือชุมชนหรือโอท็อปมีตลาดใหม่ๆเกิดขึ้น เราก็มองอย่างนี้นะครับว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะมองไว้2ตลาดก่อน ตลาดแรกก็คือว่า ช่วงขาขึ้น
ค่ะ
ถ้ามาจังหวัดกาญเนี่ยปริมณฑลเนี่ยกรุงเทพก็ดีหรือที่ใช้ชั่วโมงเวลาชั่วโมงเศษๆหรือ2ชั่วโมงเนี่ยมาจังหวัดกาญเนี่ย ประตูทางเข้าแน่นอนครับต้องเป็นที่นี่ เพราะว่าเรื่องของสถานที่เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกท่านนายกเนี่ยพร้อมนะครับนายกของท่าเรือพระแท่นเนี่ย
อืม
เรามีเรื่องของสวน เรามีเรื่องของสวนสาธารณะมีเรื่องของจุดพักรถแล้วที่สำคัญนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากติดแอร์นะครับ
ค่ะ
ห้องน้ำจะเข้าไปจะตกใจครับเย็นเฉียบสะอาดมีพนักงานดูแลอย่างดีนะครับผมว่าปั๊มน้ำมันบางปั๊มสู้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเรามีจุดที่นักท่องเที่ยวสบายอกสบายใจว่าสามารถที่มาพักรถแล้วเขาใช้บริการห้องน้ำฟรีสะอาดแล้วก็จะมีจุดที่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
มีอาหารอร่อยอร่อยเป็นวุ้นเส้นเป็นผัดไทยเป็นขนมอะไรต่างๆนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ทานแล้วก็ที่สำคัญก็คือก็ยังมีของฝากของที่ระลึกนะครับที่จุดบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขาขึ้นเนี่ยเหมาะที่สุดเลยที่นี่นะครับก็เสนอท่านผู้ว่าไปท่านผู้ว่าก็อนุมัติให้เราเนี่ยทำโครงการเรียกว่าเปิดบ้านสู่เมืองกาญเนี่ยอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์ละสัก2วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย 2-3 วันซึ่งจะมีโครงการมีงบประมาณลงมาช่วยแต่งบประมาณนี้เราไม่ได้มาสร้างอะไร มากมายนะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงให้คนอื่นรู้ว่าที่เนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่
ค่ะ
น่าจะมาแวะน่าจะมาพักเพราะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราได้ดำเนินการซึ่งก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเตรียมเรื่องของผู้ประกอบการ เรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเรื่องของการ มีน้ำจิตน้ำใจกับนักท่องเที่ยวหรือพูดง่ายคือเขามาแล้วเขาประทับใจเราอะนะครับเขาก็อยากจะมาแวะอีกพอเขามาใช้ห้องน้ำสะอาดก็มาได้ซื้อของบ้างนิดๆหน่อย นะครับก่อนที่เขาจะไปเที่ยวไซโยกก็ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณก่อนที่จะไปเที่ยวสังขะหรือไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดเราแล้วเนี่ย เขาประทับใจตั้งแต่ขาขึ้นแล้วจุดเนี้ยก็จะมีจุดที่บอกด้วยเลยครับว่าเอ๊ะถ้าไปจากตรงนี้ไปถ้าไปเที่ยวที่อื่นจะเป็นยังไง
อ๋อ
เหมือนกับเป็นจุดแนะนำด้วยนะบริการนักท่องเที่ยวซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นจุดแข็งนั้นสิ่งที่เราจะต้องเร่งดำเนินการนี่คือว่าทำยังไงให้ตัวผู้ประกอบการหรือชุมชนที่เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีกับเรา
ค่ะ
ประเด็นที่2ที่คิดว่าสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า เราคงจะต้องมีการจัดกิจกรรมที่ ดึงดูดหรือให้ความสนใจกับนักท่องเที่ยวนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้ต่อไปเราก็เมื่อพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยสวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะมีบรรยากาศของตลาดน้ำเกิดขึ้น
อืม
บรรยากาศของการที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็สามารถ พักผ่อนมีบรรยากาศของเรือนะฮะมีบรรยากาศของการจัดกิจกรรมต่างๆซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย ท่านมอบหมายว่า ต่อไปทุกหน่วยงานเวลาคุณจะจัดกิจกรรมอะไรเนี่ย ให้จัดที่นี่ด้วยนะเช่น
อืม
แรงงานจะรับสมัครแรงงานจะทำอะไรต่างก็ให้มาจัดที่นี่เพื่อทำให้ที่นี่เนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่2เนี่ยเรื่องของการที่เราจะต้องมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องก็เป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ อืม
เรามองว่าการที่เรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกับเราแล้วเนี่ย สิ่งที่ชุมชนชาวบ้านจะได้อะไร เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ชุมชนจะได้อะไรก็คือว่าหนึ่งนอกจากเขาขายสินค้านอกจากเขาสามารถมีรายได้เพิ่มแล้วเนี่ยเราก็จะถือโอกาสนี้ในการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสินค้าโอท็อปนี่มีลงทะเบียนมามากมาย แต่โอท็อปทุกปีเราก็จะต้องทำการพัฒนาโอท็อปเราเนี่ยให้มีคุณภาพมากขึ้น เราก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการประกวดคัดสรรสินค้าโอท็อป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมเหล่านี้มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ไปส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นงานซึ่งทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยได้มอบหมายให้ทางสำนักงานจังหวัดเนี่ยได้ประสานความร่วมมือผมทำคนเดียวไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
ต้องอาศัยท่านนายกเลยแต่ว่าเรามาช่วยกันร่วมมือกัน
ค่ะ
ใครมีหน้าที่ฟังก์ชันตรงไหนใครมีบทบาทตรงไหนใครมีหน้าตักตรงไหนก็เอามาร่วมกันนะครับ
อืม ค่ะเรียกว่าเข้มแข็งกันมากนะคะในส่วนของทุกๆหน่วยงานในจังหวัดกาญจนบุรีเช่นเดียวกันค่ะในด้านของการประชาสัมพันธ์นี่ก็เข้มแข็งเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากใช่ไหมคะท่านประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ก็ต้องถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเลยนะคะของจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเรามาถึง ประตูของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยอยากจะให้เชิญคุณผู้ชมนะคะ มาแวะเลยค่ะ พอเห็นเนวี่มาร์เก็ต อันนะคะท่าเรือ at กาญจนบุรีเนี่ยแวะเลยค่ะ
กาญจนบุรี
แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีอย่างที่ท่านนายกได้พูดไปนะคะ แล้วก็สิ่งสวยงามต่างๆ ในสวนรุกขชาติแห่งนี้นะคะ ท่านมาแล้วท่านจะติดใจ ท่านชาร์จพลังตรงนี้ไปเต็มที่ค่ะ แล้วท่านไปเที่ยวที่อำเภออื่นๆเนี่ยท่านก็จะมีพลังเต็มที่ แล้วก็ก่อนกลับท่านก็อาจจะแวะได้อีกนะคะ ก็ขอฝากสถานที่แห่งนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็เราคงจะต้องมีสิ่งดีๆได้นำเสนอกับคุณผู้ชมทางบ้านอีกนะคะ
ใช่ไหมคะมาชาร์จแบตกันที่นี่เหมือนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดวันนี้ชาร์จแบตเต็มที่แล้วพร้อมจะลุยต่อไปแล้วนะคะค่ะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้ค่ะเรามีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะให้คุณผู้ชม10ท่านแรกนะคะแปรงดูดฝุ่นจิ๋วจากพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ10ท่านแรกค่ะโทรเข้ามาเลยนะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอทีวีของคุณผู้ชมนะคะโทรเข้ามาค่ะรับรองค่ะนี่เขาบอกว่า
เต็มที่เลยค่ะ ได้
ใช้เช็ดทำความสะอาดได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สะอาดมากเลยจริงๆโทรกันเข้ามานะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะด้านของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะท่านนายก เทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่นนะคะแล้วก็ท่านพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันกัลยาพร้อมทั้งทีมงาน NBT และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีนำรายการลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย